จ๊ะเอ๋ SAYHY
สวัสดีค่ะ เจ SAYHY นะคะ กลับมาอีกแล้วนะคะผมกับการ reaction ของเราซึ่งวันนี้ ดูชุดเป็นไง เป็นไง วันนี้เราจะมา reaction เพลงใหม่ของน้อง MILLI กันค่ะ เรารู้ข่าวการ spoil เพลงใหม่ของน้อง MILLI ว่ามีคนคนนี้ที่ฉันชื่นชอบมาก มา featuring ด้วยนั่นก็คือแม่ฮายอาภาพรค่ะ คือฉันปลื้มมาก แกเอ้ยบอกเลยว่าใครไม่รู้จักแม่ฮายนี่คือ out มากเลยนะคะ เพราะว่าแม่ฮายเนี่ยคือนักร้องลูกทุ่งเบอร์ต้นๆของประเทศไทยเลย เพราะฉะนั้นแล้วนะคะผมการที่จะโคจรมา featuring กับน้อง MILLI ได้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ ก่อนหน้านี้นะคะน้อง MILLI ได้ออกเพลงมานะคะ ก็หลายๆเพลงแล้วก็มีเพลงที่แบบว่าติดหูเรามากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงพักก่อนสุดปังมิลเลอร์มิลเลอร์หรือเพลงอื่นๆที่สร้างตำนานไปทั่วโลกเลย
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปทักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหลอนมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนนะ ปัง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 ปีสุดปังปังปังอย่าอะไรสุดปังปัง Pretty girls on my bestie สุดปังปังทั้งสนามมึง look at me now. Mirror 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 on the wall, who the freaking savage? Listen baby, yes we are. Mirror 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 on the wall, who the freaking savage? Listen baby, yes we are.
ต้องบอกก่อนว่าจะเอ๋ชอบเพลงของแม่ฮายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเพลงอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย อีกเพลงหนึ่งที่ชอบมากเลย ต้องฟังแกทุกครั้งที่แกร้องเพลงคือเพลงเชปะตืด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 นี่เป็นไง
อารมณ์เสีย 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 อารมณ์เสียนาโมโหมันนาโมโหผู้ชายอะไร เชฟบะ เอว26อก35หน้าผากโนกนูนบวกลบหารคุณคุณคงรู้ดี
น้อง MILLI เป็นศิลปินท่านหนึ่งที่มีความสามารถสูงมาก โดยที่อายุน้องยังน้อยอยู่เลยแก แต่ครั้งนี้ MILLI และแม่ฮายได้มา featuring กัน เพราะฉะนั้นแล้วเราจะรออะไรอยู่นะคะผม เราไป reaction กันเลยค่ะ เริ่ม โลโก้รถซิ่ง มี feel แบบ บ้านนานะ ว้าว วิ เฮ้เฮ้ คือท่อนเริ่ม มีความแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะช่อยเหรอ
ต่อไปนี้ขอให้ everybody say hey
เอาเฮ้เฮ้ อุ้ย คือเหมือนงานรถแห่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ วิจอยเด้อดนตรีอ่ะอุ้ยแม่ให้สวยมาก เอออุ้ยมีแหล่เหรอ อุ้ย ยายตูน ฮะ นี่บ้านดาราปะเนี่ย
ชะเอิงเอ้ยเป็นไงมาไงแล้วยังไงบ้างโตขึ้นทันควันสวยมันทันตา
เอ้ ย อุ้ย
มีแฟนหรือยังล่ะ มีแฟนหรือยังล่ะถ้ายังไม่มีมาเดี๋ยวแม่จะหาให้มองมองอยากจะได้คนนั้นจ้องจ้องอยากจะได้คนเนี้ย
เออ อุ้ย อุ้ย
ดูสิมิลลี่อยากได้คนไหน
ที่จะมีผัวเลยไม่ค่อยชัวร์ถ้าไม่ดีกว่าโดนเลยอาจจะมามั่ว Try to be bad too crazy to handle บางคนเข้ามาแรงๆบางคนเข้ามาแมนๆบางคนเข้ามาตะแคงก็จะ choose มันไม่ดีมีทั้งหนุ่มมีทั้งสาวมีทั้งดำมีทั้งขาวมีทั้งแซ่บมีทั้งยำบางคนงามแต่กระเป๋ามีทั้งชีทั้ง
วู้
adult โอ้แม่หาให้มี now
เออว้าว รถ10 ล้อ วินี่คือแบบมาหมดพี่เอิร์ก วิ ไม่ใช่เมื่อกี้แอบเห็นแม่ฮายเต้นอยู่บนรถ
หายอาภาพรอยู่นครสวรรค์ส่วนมิลลี่นั้นอยู่จรัญธบุรี
เออ เออ เออ
Everybody say hey เอา hey hey อยากมีที่รักอยากมีที่พักใจอยากมีที่พักไหล่อยากมีที่พักฟรี
อุ้ย
ไม่ทำงานทำการเลยเหรอลูก
หนูชอบของฟรีค่ะคุณแม่ค่ะ ผิวคล้ำหนูไม่ชอบคนขาวชอบคนขายาว
แต่ไม่ชอบคนขี้
อุ้ย
ฟังก่อน ชอบขี้เกรงใจและไม่ขี้รำคาญนะไม่ขี้เกียจการชอบพี่เป็นพี่
แม่ แม่แรปเหรอ
ผู้ชายดีๆให้เขาคอยเราด้วยอย่าคอยแทงแต่หวยคอยแต่หึงคลึงแต่
มายืนออนนะกระไดมายืนอาจจะเจ็บเข่าตั้งแต่ถึงเสาเข้าก็
อุ้ย อันนี้แก๊งไอ้นี่นี่
ไม่ได้ควรเครียดด้วยนะลูกเลยนะ
แก๊ง
ชอบคนรวยเปลี่ยนมาชอบคนหล่อ
แก๊งรายการอะไรนะ
เบาแล้วลูกนะ
อุ้ย
Put your hands up in the air.
ว้าย ยายนิวมายายไอ้นี่มา อุ้ยแม่ปิงก็มาเหรอ
Shake your booty, shake your ass.
feel รถไอ้นี่ใช่ไหมเฮ้ย feel เหมือนรถไอ้นี่เลยอะ
อยู่นครสวรรค์ส่วนมิลลี่นั้นอยู่จรัญธบุรี
รถบับรถเขาเรียกว่าอะไรนะรถเครื่องเสียงที่งานวันเกิดอุ้ยโอฮาน่าเหรออุ้ยมาม่วง แม่ พี่แอมว้าย feel อุ้ยอุ้ย อุ๊ยพี่มะม่วงกับพี่ อุ๊ย อิชิตัน คือ feel joy มากกับมิลลีอ่ะ ไป ฮู้ พี่เอมคือเต้นแรงมาก พี่มะม่วงกับพี่ลอเรนก็คือเต้นแรงสุดนะคะ เอ้ย ปุ๊บอ่ะ ว้าว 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 special thanks ด้วยอิชิตันนะคะ เซอร์ไพรส์มากเพลงนี้คือเป็นการผสมผสานทั้งแหล่ทั้งฉ่อยทั้งแรป ทั้งฮิปฮอปเข้าไปด้วยกันซึ่ง มันลงตัวมากแก เพลงนี้ได้เห็นว่าดนตรีไทยเนี่ยการฉ่อยการแหล่มันเข้ากับจังหวะแรปได้ดีมากๆซึ่งมันมีความคล้ายกันเรื่องการใช้คำคล้องคำจองซึ่งฉันประทับใจนะจุดนี้ ในแนวเพลงของทั้งสองแนวไม่ว่าจะเป็นการฉ่อยหรือการแหล่หรือว่าการแรป ของน้อง MILLI มันมีไกด์อยู่คือมันต้องมีการ featuring กันการฉ่อยก็ต้องมีลูกคู่ต้องมีคนส่งมีคนรับแรปก็เหมือนกันมันจะมีท่อนส่งท่อนรับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไกด์ตรงนี้มันเข้ากันได้แบบลงตัวมากซึ่งเราเซอร์ไพรส์มากๆนะจุดนี้ MILLI แต่งเองนะคะเพลงนี้ฉันตกใจมากแล้วก็มีแบบว่าหลายๆภาคส่วนทำให้มันออกมาได้ เนื้อเพลงเป็นเนื้อเพลงแซวเลยแบบชอยแบบอีแซวหรืออะไรแบบนี้เลยน้อง MILLI ก็ถ่ายทอดออกมาว่าหนูอยากได้คนไหนละลูกอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่ไฮจัดให้อะไรแบบนี้ซึ่งเป็นการหยอกล้อกันในแบบของ ดนตรีในภาคส่วนของชอยอีเซลหรือแหลกก็แล้วแต่น้องคืออัจฉริยะด้านดนตรีเลยนะคะ ซึ่งฉันปลื้มปิติมากตอนฉันอายุเท่าน้องฉันทำอะไรโย <laughs> มันเซอร์ไพรส์ที่เห็นแม่ฮายอาภาพรแรปนะทุกคนค่ะที่เห็นแม่แบบว่าสับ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 แรปนะคะ อีกอย่างหนึ่งเลยแค่รู้สึกดีใจกับวงการเพลงที่มันสามารถลื่นไหลไปได้เยอะไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงนั้นมาผสมกับแนวเพลงนี้แล้วมันสามารถลงตัวแม่ฮายเป็นนักร้องท่านหนึ่งที่เปิดรับอะไรใหม่ๆทำให้เราได้เห็นแนวเพลงแบบใหม่ๆแล้วมันน่าตื่นตาตื่นใจมากเพราะเราไม่เคยได้ฟังอะไรแบบนี้มาก่อนจากทั้ง MILLI เองแล้วก็จากทั้งแม่ฮายเอง คือ ฉันตายตาหลับแล้ว แล้วบอกเลยนะคะว่าสงกรานต์ปีนี้ก็ต้องมีเพลงนี้นี่แหละค่ะ เปิดเต้นแดนซ์อย่างแน่นอนโห และอดพูดไม่ได้นั่นก็คือ costume นะคะ costume ทำงานดีมาก ไม่ว่าจะเป็นชุดของแม่ฮาย ไม่ว่าจะเป็นชุดของน้อง MILLI สามารถดัดแปลงนู่นนี่นั่นเข้ามาเพื่อประยุกต์ให้คนทั้งสองวัยมีความใกล้เคียงกัน แล้วมันหล่อไปด้วยกันเหมือนแม่ลูกพากันมาร้องเพลง MV เนี้ยมีอินฟลูเอนเซอร์เยอะมาก บ้านดารามาหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นแก๊งฮิวหวี ไม่ว่าจะเป็นพี่เอม ไม่ว่าจะเป็นนินิวหรือว่าแก๊งเทยเที่ยวไทย อะไรก็แล้วแต่แล้วก็ พี่มะม่วง รอเรน ยังเจอนะคะ โอฮาน่ายังมีนะคะ ฝากไปฟังเพลงเต็มได้เลย เดี๋ยวจะเอจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะคะผม เราก็จะสนับสนุนศิลปินไทยแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คาดหวังว่าในอนาคตก็จะมีเพลงแม่ฮายมา มีเพลงของน้อง MILLI ออกมาอีก เราก็จะมา reaction ให้ฟังกันแบบนี้เรื่อยๆนะคะผม แล้วอย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ ในการกดไลค์กด Subscribe ให้จ๊ะเอ๋ด้วยนะคะ ครั้งหน้าเราจะ reaction อะไร ติดตามดูนะจ๊ะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
Put your hands up in the air. Put your hands up in the air.
Hey, oh hey, hey.
Shake your booty, shake your ass, shake your booty.